จักไปฮอดไสน้องเอ้ย ขอบคุณนะครับ อีกประมาณสัก 5 นาทีนะพี่น้อง 5 นาทีอีกแล้วว่าซั่น สวัสดีครับ ไอติมสุดหล่อนะครับผม สวัสดีทักทายนะครับผม สุดหล่อนะครับ ไอติมสุดหล่อนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีครับนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ แหม นอนอยู่หลังบ้านเลยสบายเลย นอนเปล อากาศนี้พระอาทิตย์ตกดินแหละ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็น FC นะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งวิดีโอหน่อยเด้อ ไอติมสุดหล่อ <laughs> ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามให้รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ เลย สวัสดีครับนะครับผม สวัสดี แลงอย่าลืมเด้อ เดี๋ยวสิไปไลฟ์งานพระธาตุพนมนะ เวียนเทียนวัดพระธาตุพนมเด้อ มื้อแลงนะ เวียนเทียนใหญ่ อยู่จังหวัดนครพนมนะครับผม อยู่อำเภอธาตุพนม งานธาตุเด้อ งานธาตุคืนที่ 8 นะครับ มื้อแลงนี่จะไปไลฟ์สดอยู่เด้อ อย่าลืมเข้ามาชมนะครับ ไลฟ์สดเวียนเทียนใหญ่นะครับ ว่าคนเยอะขนาดไหนนะ คนกำลังทยอยเข้าไปอยู่ครับ เสียงรถหลายเลยนะครับ มื้อนี้เป็นวันมาฆบูชาด้วยนะ งานนมัสการพระธาตุพนม อยู่จังหวัดนครพนมนะครับ เสียงบ่ดังบ่ อยู่อำเภอพระธาตุพนมนะครับ โอ้ ผมอยู่ตราดนะครับ ครับผม ผมอยู่นครพนมนะครับ ผมอยู่อำเภอธาตุพนมนะครับ งานธาตุ เพิ่นก็มีงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ 9 มื้อ 9 คืนก็ผ่านไปแล้ว คืนที่ 8 แล้วคืนนี้นะครับ จะฮอดมื้อคืนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายไลฟ์สดอยู่มื้อแลงนะครับเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไลฟ์สดของเราจะเวียนเทียนใหญ่ที่องค์พระธาตุพนมนะครับ ไปเบิ่งว่าคนสิหลายส่ำใดครับ คนกำลังทยอยเข้ามาอยู่นะครับ มื้อนี้ ช่วงเสาร์อาทิตย์บางอย่าง โอ้ หลายคนแน่นเลยครับ มื้อนี้ก็หลายครับ เพราะว่าเป็นวันหยุด งานนมัสการพระธาตุพนมเดินทางมาถึงวันคืนที่ 8 วันที่ 8 คืนที่ 8 แล้วนะครับ ขอบคุณพี่ไอติมสุดหล่อ พี่ไอติมสุดหล่ออยู่จังหวัดตราดนะครับ โอ้ อยู่ตราดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามและรับชม ส่งกำลังใจ ส่งสติกเกอร์นะครับ ส่งข้อความนะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ส่งข้อความเข้ามาทักทายพูดคุยนะครับ ขอบคุณมากๆ ทั้งกดไลค์กดเลิฟนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ น้องใหม่นะครับ ยังเฮ็ดหยังบ่เป็นหรอกครับ ช่องผมก็ได้ ยังงึงๆ งะๆ อยู่ไป เฮ็ดแบบธรรมชาติไปอยู่นะครับ อาจจะยังไม่ดีนะครับ กำลังปรับปรุงแต่งอยู่เลยครับเนาะ เพิ่งได้เข้ามาทำยังไม่ถึงปีเลยนะครับ ทำช่องนะครับ แต่ก็ผ่านหลักกิโลแล้ว แต่ยังบ่ได้พินดอก ถ้าพินอยู่ ยังไม่ได้พินดอก พินกรอกรหัสเข้ารับได้นะครับ ยังบ่ได้ดอก แต่ผ่านหลักกิโลแล้วนะครับ เขามาเป็นพาร์ทเนอร์ของช่องแล้วนะครับ ได้ครับ ได้ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวกึ้นพาเลาะพากินนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับถ้ามาด้วยใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ เข้าไปรับชมได้นะครับ ชอบก็รับชมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ช่องอาจสิเนื้อหาสาระอาจสิบ่หลายนะครับ ตลกไปวันๆ กินไปมื้อๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ แต่ก็คลายเครียดจักหน่อยหนึ่งอยู่ช่องผมนะครับ กินแกมตลกไปนิดนึงนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณ ขอเป็น FC ได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณสติกเกอร์นะครับ หัวใจบวกๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ่าวกึ้นสิลงไลฟ์เด้อนะครับ พี่ไอติมครับ เนี่ย บ่าวกึ้นลงไลฟ์แล้วนะครับ 30 นาทีแล้วนะครับ วันนี้เอา 30 นาทีครับ สามารถรับชมติดตามไลฟ์สดได้นะครับ เนี่ย เวลา 19 นาฬิกานะครับ บ่าวกึ้นก็สิขึ้นอีกเทื่อหนึ่งอยู่วัดพระธาตุพนมนะครับ อยู่วัดพระธาตุพนมนะครับ สิเข้าไปไลฟ์สด พอดีเจ้าอาวาสเพิ่นสิพาเวียนเทียนใหญ่นะครับ งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ บุญเดือน 3 ของเฮาเนาะ งานธาตุ ครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ บ่าวกึ้นกับบ๊ายบายคือกันละครับ บ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย โบกไม้โบกมือ